ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวการเล่นเกมของ iPad Gen 7 นะครับ 2019 นะครับ ว่าจะไหลลื่นแค่ไหนนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าไปเกม PUBG นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลอง3เกมนะก็มีเกม PUBG ROV นะฮะแล้วก็ Alpha นะฮะ Alpha 9 ก็คือเกมรถยนต์นะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มเกมมานะครับก็ เตรียมเซตนะฮะ ที่จะไปขึ้นเครื่องบินเพื่อจะไปลงสู่ด่านนะครับ ดูจากการเคลื่อนไหวนะครับไหลลื่นนะฮะตอนนี้เราเซตเป็น ในส่วนของการเซตนะครับ เราเซตเป็น HD นะฮะ ถ้าเซต HD นี่จะไหลลื่นกว่า HDR นะครับตัวนี้นะครับ ที่เราได้ทดสอบนะครับของเครื่องตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวรอในส่วนของการเข้าสู่ด่านนะครับตอนนี้ก็เข้าในสู่ด่านนะก็ขึ้นกระโดดจากเครื่องบินลงมานะครับ ภาพก็ไหลลื่นนี่นะสมจริงมากเลยนะครับ เสียงก็โอเคเลยใช้ได้เลยครับ มือก็ไม่ได้บังนะฮะเขาเซ็ตลำโพงมาสำหรับ การเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสเปคของ Gen 7 นะครับ A10 Fusion นะฮะจะ ไหลลื่นได้แค่ไหนครับ เดี๋ยวลองทดสอบสักเกมหนึ่งก่อนนะครับว่า ในการเคลื่อนไหวในการขยับสามารถที่จะตอบสนองนะ หรือมันแหลกไหมนะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ กระโดดร่มลงนะครับ ขาหักนะฮะ โอเคครับ มาเข้าไปในบ้านกันนะครับ ไปเก็บอาวุธกันนะครับ ไปเก็บอาวุธ จากนั้นทำอะไรต่อนะฮะ ก็เก็บอาวุธต่อนะครับ ตรงนี้นะฮะจากการสังเกตนะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ก็ดูสมจริงนะครับ แล้วก็ ไม่มีการแหลกของเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะฮะในการ ยิงนะฮะในการยิงดูครับ เสียงของการยิงอ่ะจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ สมจริงนะฮะตอนนี้เราเปิดลำโพง สูงสุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทดสอบประมาณสัก 2-3 นาทีก่อนนะครับว่า จะมีการสะดุดของเกมไหมนะครับ มีการความลื่นไหลเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองออกไปยิงนะฮะ ออกไปตายนะผม <laughs> เดี๋ยวเราจะออกลองไปยิงดูนะครับ ว่า จะเกิดการสะดุดของเกมไหมฮะ เดี๋ยวออกไปยิงเลยฮะ ออกไปยิงเลย หาศัตรูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะฮะ ออกมาให้ยิงหน่อยครับ ทุกท่าน โอเคฮะเลือดสาดแล้วครับ เมื่อกี้ ไม่รู้ยิงจากทางไหนนะฮะ เข้าบ้านอย่างเดียวเลยตอนนี้ เก็บของอย่างเดียวเลยฮะ โอเคครับตายแล้วครับโดนตุ๊ดซี่ยิงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเกมอื่นต่อนะครับเป็นเกม ROV นะครับผมไปนะครับเราจะเข้าสู่เกม ROV นะครับเป็นเกมที่2ที่เราทดสอบนะครับว่า สามารถที่จะ ตั้งสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับ frame rate สูงสุดทั้งหมดเลยสามารถที่จะ การเคลื่อนไหวนะฮะหรือว่าการ graphic design จะ สะดุดไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะว่า มันจะสะดุด หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็เข้าที่เกมนะฮะเราตั้งค่าสูงสุดก่อนนะครับ ของเกมก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ตั้งในส่วนของ โหมด frame rate ตั้งสูงสุดไว้หมดเลยนะครับตั้งสูงสุดไว้หมดเลยนะฮะ โอเคนะครับ HD นะฮะภาพ HD นะฮะตั้งสูงสุดไปเลยการประมวลผลก็สูงสุดเลยนะครับ โอเคนะครับการเคลื่อนไหวนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขยับจอนิดนึงนะฮะโอเคลองทดสอบดูนะฮะ ว่าจะตายเร็วเหมือนเมื่อกี้นี้ไหมฮะ ทดสอบดูก่อนนะครับ โอเคฮะ การเข้าเกมนะครับก็ทำได้ดีนะครับเร็วมากเลยนะครับ
Battle is life.
เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่า เสียงภาพนะฮะแล้วก็กราฟิกจะ แหลกไหมครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ เข้าเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเรามาลองมาเริ่มเล่นเกมดูนะครับว่า
Get ready. Minions will be
ภาพที่เปิดออกมาครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ให้สีสันที่คมชัดนะครับ
Prepare to engage.
Power is everything.
ภาพและเสียงก็สมจริงนะครับแล้วก็ ในส่วนของการเคลื่อนไหวนะครับไม่สะดุดนะฮะ ตอนนี้ก็ทำการต่อสู้กันอยู่ครับว่า
Politics is not about right and wrong.
ในส่วนของ
And
กราฟิกที่ตั้งไปนะครับก็ไม่ทำให้เกมสะดุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบประมาณ 2 นาทีนะครับว่า เล่นไปเกมมันจะสะดุดไหมนะฮะ ส่วนตัวเครื่องนะครับที่เล่นไปนะครับก็ จากการสัมผัสให้เห็นเลยฮะ ไม่ร้อนนะครับ ดีมากเลยฮะ
An enemy has been defeated.
เครื่องไม่ร้อนนะครับหน้าจอก็ ไม่ร้อนนะครับ รูปแบบของเกมก็โอเคนะครับ เหมาะสำหรับ เด็กวัยรุ่นนะฮะ เด็กน้อยนะฮะเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรา ลองต่อสู้สักพักหนึ่งก่อนนะครับว่า
You lost!
เครื่องมันจะ
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
ร้อนนะฮะ เพิ่มอีกไหมนะครับ ตอนนี้เราก็ลองสัมผัสดูนะฮะ เราไม่มีเครื่องวัดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เครื่องวัดน่ะ แพงมากเลยครับ แล้วก็หายากครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะฮะ เราต้องรอ <laughs> สั่งซื้อไปก็ของหมดนะฮะ ตอนนี้นะ นี่ก็หนีมาเติมพลังครับ เพราะว่าโดนฟันมาเยอะฮะ
The stench of morals pervades this place.
พอเติมพลังเสร็จแล้วก็ไปให้เขาฟันต่อนะครับ โอเคครับ จากการทดสอบแล้วนะครับ ก็พบว่า โอเคฮะ เล่นได้ปกตินะครับ สเปคนี้ก็เล่นได้ปกตินะ ครับก็ใครที่สนใจก็
Politics is not about right It's about winning.
สามารถซื้อไปเล่นได้นะฮะ เกมนะฮะ ดูหนังฟังเพลงได้ เดี๋ยวเรามาลองเกมที่ 3 ต่อนะครับ ครับ ในส่วนของเกมที่ 3 นะ ที่จะมาทดสอบก็คือเกมอัลฟานะครับ เดี๋ยวลอง ทดสอบดูนะครับว่า จะ ไหลลื่นไหมฮะ ในเกมที่ 3 นี้นะครับ จากที่ผมดูรีวิวนะครับ เขาเล่นเกมให้ดูนะฮะ ก็มาลองเล่นเองดูนะครับ ว่ามันจะไหลลื่นไหมนะครับ ก็ จากที่ทดสอบมาก็เล่นได้ปกตินะครับ ทั้ง 2 เกมเลยทั้ง PUBG ROV นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเกมที่ 3 ดูนะครับว่า จะไหลลื่นภาพสวยงามไหมนะครับ หรือว่าจะมีการสะดุดนะของเกมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับในส่วนของเกมนะครับ ก็เราเข้ามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปลองตั้งค่าดูนะครับ การตั้งค่านะครับ มันจะ ไม่มีในการปรับ frame rate นะครับ ก็คือว่าตั้งได้เฉพาะดนตรีนะครับพวกนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองเล่นเลยนะครับว่า จะสะดุดไหมนะฮะ โอเคครับ กดเข้าไปเล่นเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ ลองเล่นได้ ไม่กี่ด่านนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะว่า จะไหลลื่นไหมนะฮะ โอเคครับ เข้าเกมแล้วครับ ภาพสวยงามมากนะครับ เสียงสมจริงนะฮะ สนุกเร้าใจนะครับ สามารถที่จะเข้าไป ทดสอบ ฝีมือในการขับรถได้นะฮะ โอเคฮะ โอเคเลยฮะ เหมือนรถจะช้านะครับ นี่ก็ลองเล่นได้สักพักนะเลยหมุนได้ครับผม ตอนนี้ก็แซงเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับ ภาพสวยงามมากเลยครับ ไม่ต้องใช้ iPad Air หรือ iPad Pro นะครับ ก็สามารถเล่นเกมภาพสวยงามได้นะฮะระดับ HD นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเล่นให้จบด่านเลยฮะ โชว์เลยฮะ ที่หนึ่งอยู่ไหนครับ เหมือนจะหลุดลอยแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็นี่ใช้ Mitsubishi Lancer นะฮะ EX หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หมุนคล่องมากเลยครับ อยู่ที่สุดท้ายฮะ เพราะว่าหมุนอย่างเดียวเลย โอเคครับ มาดูนะฮะ ตรงนี้นะครับจากที่ผมได้ดูรีวิวมาแล้วมาลองเล่นเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าภาพนะครับ เสียงนะฮะ แล้วก็ frame rate นะครับ ไม่สะดุดนะครับ ไหลลื่นนะฮะ สมจริงมากนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปนะฮะว่ามัน อันนี้ดู title นะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับของทั้ง 3 เกมเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมนะว่าสนใจนะครับที่จะใช้เครื่องสเปคนะฮะเริ่มต้นนะครับก็คือ iPad Gen 7 ตัวนี้นะครับ มาทดสอบนะครับในการเล่นเกมให้ดูนะครับ เพื่อจะได้ตัดสินใจนะครับว่าเครื่องเริ่มต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น iPad Air นะครับ หรือว่าเป็น iPad Pro นะครับ ก็สามารถเล่นเกมได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลงในส่วนของตอนนี้ผมเจอปัญหานะครับในการชาร์จแบตนะครับ คือตัวชาร์จแบตตัวเก่านะครับตัวเก่าก็คือตัวที่ติดมากับเครื่องนะฮะชาร์จช้ามากนะครับ ผมก็เลยซื้อนะฮะที่ชาร์จแบตตัวใหม่มา 30 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้กับiPad Pro Gen 7 ดูครับว่าจะชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ